ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แผนที่นะครับ รูปนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับคือแผนที่นะครับ จีนในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เพื่อนจะเห็นขอบสีดำหนาๆนะครับ อันนี้คือเขตอิทธิพลนะครับของจีนในช่วงปี 1008 นะครับ เห็นไหมครับจะมีอิทธิพลมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเลย และหากมองอีกว่าเส้นสีแดงนะครับ อันนี้คือเขตแดนจีนแท้ๆนะครับ ที่มีในขณะนั้น 18 มณฑลนะครับ และขยับเข้ามาอีกนั่นคือเส้นสีเขียวนะครับ อันนี้คือระยะหลังเราจะพูดเลยว่าอาณาเขตเนี่ยเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับ ในปี 1900 นะครับ นั่นบ่งบอกเลยว่าสมัยหลัง ราชวงศ์ชิงเนี่ยอำนาจเริ่มเสื่อมนะครับ และวันนี้ 3 หัวข้อนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้พร้อมๆกันครับ มาดูหัวข้อเรื่องแรกเลยครับ ประวัติและความเป็นมานะครับบางคนสงสัยว่าเอ๊ะ พวก manju เนี่ยมาจากไหน และเขาเป็นใครนะครับ เขาบอกว่าชนเผ่า manju นะครับ เป็นชนเผ่าหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางตอนใต้ หากเพื่อนๆยังไม่เห็นภาพนะครับ ลองดูแผนที่นะครับ ใหญ่ว่าตรงแมนจูเรียเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ทางตอนใต้และทางด้านตะวันออกนะครับ ของแมนจูเรียนะครับ ซึ่งพวก manju นะครับ เป็นชนเผ่าที่เคยมีปัญหาและมีความขัดแย้งกับพวกจีนมาโดยตลอดนะครับ และถามว่าเอ๊ะ แล้วพวก manju เนี่ย เขาทำอาชีพอะไร นั่นก็คือเลี้ยงสัตว์และเพาะปลูกโดยทั่วไปนะครับ ก่อนราชวงศ์หมิงนั่นคือราชวงศ์อะไรครับ มองโกใช่ไหมครับ ภายใต้การปกครองของมองโกเนี่ย manju ก็อยู่ภายใต้การปกครองด้วยนะครับ มีหลายชนเผ่าที่อยู่ในแมนจูเรียครับ ไม่ว่าจะเป็นตังกูสินะครับ แล้วก็นูเชนสี รวมทั้ง manju เนี่ยก็อยู่ภายใต้การปกครองของ มองโก รวมกระทั่งสมัยราชวงศ์หมิงนะครับ พวก manju เนี่ยก็ต้องยอมรับอำนาจ เนื่องจากอะไร เนื่องจากการค้าและอำนาจของหมิง เพราะว่าพวก manju อย่างที่เรารู้กันคือเวลาจะค้าขายกับจีนต้องอยู่ในระบบอะไรครับ จีนกองหรือรัฐบรรณาการใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งคืออำนาจของหมิงเกรียงไกรเป็นอย่างมากที่เรารู้กันคือทำไมครับ ขยายอาณาเขตไปจนถึงยุโรปเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ถ้าไม่ยอมก็ต้องตายอย่างเดียวนะครับ ในปีคศ 1584 นะครับ หัวหน้าของพวก manju คือนูราชี เรามาดูว่านูราชีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับก็คือนูราชีนะครับ มีความเก่งกาจและมีความสามารถเป็นอย่างมากนะครับมาดูต่อเลยครับ นะครับ สามารถจนถึงขนาดที่สามารถรวบรวม ชนเผ่าได้หลายกลุ่มนะครับ เคยได้ยินกองทัพนะครับของธงไหมครับต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่า manju เนี่ยนะครับกองทัพของเขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์แต่ละกองทัพนั่นคือธงสีนะครับ ระยะแรกเนี่ยนะครับมีทั้งหมดกองธงเนี่ยทั้งหมด 8 กองธงหรือ 8 กองทัพ แต่ต่อมาเมื่ออำนาจเนี่ยขยายมากขึ้นนะครับ ขยายเป็น 16 กองทัพนะครับ ถามว่า16 กองทัพเนี่ยมีจำนวนทหารเนี่ยมากน้อยแค่ไหนมีจนถึง 170,000 คนเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเมื่อต้นคริสตวรรษที่ 17 นะครับ นูราชีได้รวบรวมนะครับ แล้วก็ได้ตั้งราชวงศ์จิ้นในตอนปลายขึ้นใน manju เรียใต้นะครับจินไม่ใช่ฉินนะครับคนละชื่อราชวงศ์นะครับและมีการต่อต้านนะครับราชวงศ์หมิงเพราะว่าราชวงศ์หมิงเริ่มปกครองอย่างไม่ยุติธรรมนะครับกับพวก manju นะครับ แล้วหมิงก็ไม่ยอมครับเลยได้ส่งทหารมาปราบปรามแต่ผลปรากฏว่าสำเร็จไหมครับก็ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า manju เนี่ยเริ่มที่จะรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมากแล้วนะครับอีกทางพวก manju ก็ได้เข้าไปยึดเมืองมุกเดนนะครับแล้วก็นูราชีเนี่ยคนนี้นะครับที่เป็นคนตั้งราชวงศ์ manju หรือราชวงศ์ชิงเนี่ยก็ได้สิ้นชีพในปีคศ 1628 นะครับแต่อย่างว่าครับลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้นเพราะว่าลูกของนูราชีก็เก่งกาจนะครับไม่แพ้กันเลยนั่นคือเขาชื่อว่าฮาบาไฮนะครับอาบาไฮนะครับได้ไปทำสงครามกับเกาหลีนะครับผลปรากฏว่าชนะเกาหลีนะครับในปีคศ 1627 นะครับเป็นผลทำให้เกาหลีเนี่ยต้องทำสนธิสัญญากับพวก manju บอกด้วยว่าจะต้องพวกเกาหลีเนี่ยต้องส่งสินค้าและผลิตผลนะครับให้กับ manju manju ขอเท่าไหร่นะครับพวกเกาหลีก็ต้องให้เท่านั้นนะครับห้ามกระเฮี้ยนกระหือรือเด็ดขาดนะครับไม่งั้นเสร็จแน่นะครับต่อมาในปีคศ 1632 นะครับอำนาจของ manju ก็ได้ขยายอิทธิพลมากขึ้นนะครับเมื่อขยายอิทธิพลมากขึ้นก็ได้ลุกรานมองโกในนะครับดูตรงมองโกที่ติดกับจีนนะครับถ้าดูแผนที่ตรงนั้นนั่นคือมองโกในและชายแดนจีนภาคเหนือนะครับขยายอิทธิพลมากเลยทีเดียวและบางคนสงสัยว่าเอ๊ะคำว่าราชวงศ์ชิงเนี่ยมันเริ่มมามีในช่วงไหนนี่แหละครับต่อมาเมื่ออิทธิพลของ พวก manju เนี่ยมากขึ้นนะครับพวกเขาได้เปลี่ยนราชวงศ์จากจิ้นใช่ไหมแต่เดิมใช่ไหมมาเป็นชิงในช่วงนี้แหละครับและเมื่ออำนาจมากขึ้นคราวนี้พวก manju ก็ได้ทำไมครับลุกรานจีนไปครับลุกรานถึงขนาดในปีนี้ครับมาดูต่อเลย ในปีคศ 1644 นะครับพวก manju ก็ได้ข้ามกำแพงเมืองจีนซึ่งเราอยู่แล้วกำแพงเมืองจีนใช่ไหมครับกั้นนะครับสร้างเพื่อทำไมครับไม่ให้พวกอานารยชนเนี่ยเข้ามารุกรานนะครับพวกคนจีนใช่ไหมครับแต่พวก manju สามารถข้ามมาได้แล้วมายึดที่เมืองปักกิ่งก็ถือว่าโอรสสวรรค์องค์ใหม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับตามที่เราได้เรียนไปและถามว่าเอ๊ะ ไม่มีกบฏหรออย่างแน่นอนครับเมื่อต่างชาติเข้ามาปกครองย่อมเกิดกบฏนะครับโดยกบฏชนพื้นเมืองก็ได้เกิดขึ้นแต่ผลปรากฏว่าพวก manju ก็ไม่ยอมครับส่งทหารไปปราบปรามนะครับแต่ก็ทำไมครับชนพื้นเมืองก็พ่ายแพ้ไปแต่ถามว่ามีกบฏที่เด่นๆไหมมีครับมีกบฏหนึ่งนะครับนั่นคือโคซิงกะแต่บางคนบอกเอ๊ะไม่คุ้นชื่อถ้าไปอ่านหนังสือบางเล่มก็โคซิกะโคซิงกาพวกนี้ครับอ่านได้หลายชื่อนะครับซึ่งเขาบอกว่าพวกคนกลุ่มพวกนี้นะครับเป็นโจรสลัดนะครับเป็นโจรสลัดที่ อันนี้จงรักภักดีนะครับหรือสวามิภักดิ์ต่อราชวงศ์หมิงนะครับเขาได้เข้ามารุกรานจนถึงนี่ครับมณฑลซีเกียงแล้วก็มณฑลเนี่ยฟูเจียนนะครับลุกลานมาถึงขนาด แม่น้ำแยงซีในเมืองนานกิงเลยทีเดียวครับและใน เมื่อเข้ามาลุกรานเนี่ยทหารของ manju ก็ได้ต่อต้านจนทำให้พวกนี้ครับโคซิงกะเนี่ยต้องอพยพข้ามไปทางด้านไต้หวันตัวเองนึกว่าจะรอดครับแต่ปรากฏว่าในปีคศ 1658 ราชวงศ์ manju เนี่ยไปยึดไต้หวันรอดไหมครับก็ไม่รอดเช่นกันนะครับไต้หวันเนี่ยถือได้ว่าอยู่ภายใต้การปกครองของจีนนะครับมาจนถึงคศ 1895 จากภาพรวมเนี่ยความเป็นมาของนะครับพวก manju เราเห็นได้เลยว่าระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับที่พวก manju เนี่ยขึ้นมาปกครองอะไรครับขึ้นมาปกครองจีนใช่ไหมครับโดยอย่างที่เรารู้ไปคืออ้างอานัตจากสวรรค์หรือเทียนมิ่งใช่ไหมครับเขาไม่สนใจว่าคุณมาจากไหนคุณเป็นชาวต่างชาติหรือไม่เป็นชาวต่างชาติแต่ถ้าหากชาติไหนหรือคนกลุ่มไหนเนี่ยสามารถมาปกครองจีนได้ก็ทุกคนต้องยอมรับใช่ไหมครับตามโอรสสวรรค์เทียนมิ่งนั่นเองครับและเมื่อพวก manju เนี่ยเข้ามาปกครองนะครับก็ได้สร้างข้อตกลงกับพวกจีนประการแรกนะครับเรามาดูคือห้ามคนจีนเข้าไปเป็นนางห้ามในวังทำไมครับเพราะ นั่นคือเป็นการกีดกันไม่ให้เกิดการกลืนชาตินะครับรักษาเผ่าพงศ์วงวานตัวเองไว้ห้ามคนจีนสอบเพื่อเข้ารับตำแหน่งจอหงวนนะครับอย่างที่เรารู้กันคือถ้าใครจะไปรับราชการต้องสอบจอหงวนใช่ไหมครับตำรา5เล่มแต่ผลปรากฏว่า manju ให้ เสรีให้อิสระ ให้ประโยชน์กับพวก manju กันเองนั่นก็คือไม่ต้องสอบนะครับให้เป็นไปเป็นข้าราชการได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกจีนต้องสอบครับอันนี้กรณียกเว้นชาวจีนต้องโกนผมไว้หางเปียนะครับลองมาดูครับโกนผมแล้วไว้ผมเปียเป็นอย่างไรเห็นไหมเวลาดูหนังจีนเห็นไหมอันนี้คือเอกลักษณ์นะครับบังคับเลยให้คนจีนแต่งตัวลักษณะแบบนี้แต่งกายลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับถ้ามีทรงผมแบบนี้อันนี้ในราชวังนะครับในราชสำนัก เรามาดูต่อเลยครับและประการสุดท้ายคือห้าม manju รัดเท้านะครับคนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่าโอ้ถ้าใครรัดเท้านี่ทำไมครับเดินย่องย่องอย่างสวยงามใช่ไหมครับเป็นสตรีนะครับ เท้าเล็กมือเล็กนี่ทำไมครับไม่ต้องทำงานหนักชนชั้นสูงใช่ไหมครับลองมาดูทำไมถึงยกเลิกเราเห็นได้เลยว่าเห็นไหมครับภาพมันน่ากลัวใช่ไหมครับมันแบบ มันไม่สะดวกสบายในการเดินใช่ไหมครับเขาก็เลยสั่งยกเลิกแล้วก็ไม่ให้คน manju รัดเท้าเหมือนคนจีนนะครับ หลังจากที่พวก manju เข้ามาปกครองจีนแล้วก็ได้สร้างสรรค์อารยธรรมแต่พวก manju เนี่ยเขาบอกว่าต้องยอมรับอารยธรรมของจีนเลยเพราะว่าวัฒนธรรมจีนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับมีทั้งวัฒนธรรมที่เก่าแก่นะครับมีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่สูงส่งนะครับซึ่ง manju ยอมรับในส่วนนี้จึงได้รับอารยธรรมของจีนมาด้วยนะครับหนึ่งนั้นคือการปกครองนะครับปกครองแบบไหนบ้างปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจเข้าสู่ส่วนกลางนะครับอำนาจอยู่ในมือของใครครับขององค์จักรพรรดิใช่ไหมครับและมีทฤษฎีการปกครองแบบลัทธิขงจื้อนะครับมีการปกครองในลักษณะของสมบูรณาญาสิทธิราชย์อย่างที่เรารู้ไปอำนาจอยู่ในกำมือของจักรพรรดิ อย่างเดียวนะครับและมีการบริหารแบบส่วนกลางนะครับส่วนกลางแบ่งออกเป็น6ฝ่ายแต่ละฝ่ายเขาบอกเลยว่าต้องมีทั้งคน manju มีทั้งคนจีนเพื่ออะไรครับเพื่อคานอำนาจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีหัวหน้าฝ่ายอย่างละ2คนส่วนภูมิภาคล่ะส่วนภูมิภาคมีการแบ่งเป็นมณฑลและส่งข้าหลวงไปปกครองนะครับและมีการอีกทั้งยังมีคณะสำรวจราชการแผ่นดิน ไปตรวจสอบพูดง่ายคือผู้ตรวจราชการแผ่นดินนั่นเองครับนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการคดโกงหรือการทุจริตกันนะครับแล้วก็มีการโยกย้ายข้าราชการตามแคว้นต่างๆ สิ่งที่เหตุผลที่ต้องโยกย้ายเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการซ่องสุมนะครับ กำลังพลนะครับเพื่อมาต่อต้านพวก manju เนี่ยคือภาพโดยรวมของความเจริญด้านการปกครองครับ
ต่อมานะคะคือด้านอารยธรรม ด้านอารยธรรมเนี่ยห้ามชาว manju รัดเท้า ซึ่งเพื่อนได้ให้ดูรูปไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะพอเข้าใจมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ อีกทั้งยังมีการกำหนดรูปแบบการแต่งกายให้ชาวจีน โดยให้ชาวจีนโกนหัวและไว้ผมเปียเพื่อแสดงให้
ขอที่ชาร์จแบตสำรองหน่อย
ถึงความกลมกลืนของชาวจีนแล้วก็ชาว manju ค่ะ ต่อมานะคะทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยประสบปัญหาตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิง
สายอะ สายของอะไรไอโฟน
มีการผลิตสินค้าที่ลดลงมีที่ดินที่ว่างเปล่าชาว
กิ๊กมีมั่งของพังไม่ได้เอามา มันใช้ได้แต่มันจะหลุดหน่อย
manju เนี่ยจึงคิดแก้ไขปัญหาโดยการที่แจกที่ดินที่ว่างเนี่ยให้กับพวกทหารที่ประจำอยู่หัวเมืองต่างๆ
เดี๋ยวติดเลย
และยังมีการพัฒนาทางด้านชลประทาน ขุดคลองทดน้ำ อีกทั้งยังมีการนำพืชผลจากยุโรปและสหรัฐอเมริกามาปลูกในจีนค่ะ
ใช้ได้อยู่แต่เดี๋ยวติดเดี๋ยวหลุด
เช่น พวกข้าวโพด ยาสูบ มะเขือเทศ ส่วนต่อมานะคะคือทางด้านเงินตรา ทางด้านเงินตราเนี่ยมีการหลอมเงินเป็นก้อน
ชาร์จโทรศัพท์ไปอุ้ม
ส่วนตอนปลายราชวงศ์เนี่ย ในสมัยราชวงศ์ manju เนี่ยได้มีการติดต่อกับวิทยา
ทำไมไม่บอกให้ฉัน ก็มันไม่บอก
ได้มีการติดต่อกับชาติตะวันตก
เอา นี่
จึงทำให้มีการตั้งธนาคารแห่งชาติเพื่อเลียนแบบชาวตะวันตกค่ะ
เดี๋ยวไปต่อหัวก่อน อ่ะ
ต่อมานะคะทางด้านวิทยาการก็จะมีทางด้านการศึกษาแล้วก็ภาษาในระยะแรกนะคะ จะใช้ภาษา manju เนี่ยเป็นภาษาราชการแต่ต่อมาเนี่ย ได้มีการให้ชาว manju เนี่ยไปเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้น
ลายมือปั๊มหมดเลยเหรอ
จึงทำให้ภาษา manju เนี่ยได้
ไม่แน่ใจน่าจะใช่น่าจะใช่
ลบเลือนหายไปในคศ 1888 ค่ะ
น่าจะใช่อีตอแหละ
แล้วก็มีการนำเข้ามาของชนชาติตะวันตกก็คือบาทหลวงเจซูอิตได้มาทำการรวบรวมพวกปรัชญาวรรณคดีต่างๆ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ อันนี้นะคะก็คือ อักษรจีนกับอักษร manju ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ
แต่
และตอนปลายราชวงศ์นะคะ ก็มีการจัดตั้งโรงเรียนในแบบตะวันตกในระดับประถม มัธยม และมหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะทางด้านศาสนาในสมัยนี้มีการฟื้นฟูของศาสนาพุทธและเต๋าอีกทั้งยังมีการนับถือศาสนาอิสลามเพราะว่ายังมีผลประโยชน์ทางด้านการเมืองอยู่แต่ศาสนาคริสต์นะคะกลับถูกต่อต้านจากกลุ่มประชาชนแต่ยกเว้นเฉพาะ นักบาทหลวงและนักวิชาการค่ะ ต่อมาทางด้านวรรณกรรมทางด้านวรรณกรรมเนี่ย สมัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองคือสมัยของจักรพรรดิคังยีหรือจักรพรรดิคังสีในรูปแบบของ นวนิยายตำราซึ่งวรรณคดีที่มีชื่อเสียงนะคะก็คือความฝันในหอแดงหรือความฝันในห้องแดงซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปติดตามดูว่าเรื่องราวความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะในสมัยจักรพรรดิเคียงหลงได้มีงานประพันธ์เช่น วรรณกรรมงานประพันธ์ต่างๆที่มีความเจริญสูงสุดค่ะต่อมา อันนี้นะคะคือจักรพรรดิคังซีหรือคังฮีที่เพื่อนๆรู้จักนะคะแล้วก็จักรพรรดิ เฉียนหลงหรือว่าเคียนลุงค่ะ ต่อมานะคะทางด้านเครื่องลายครามเครื่องลายครามเนี่ยถือได้ว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากของชาวจีนก็ว่าได้ ไม่นิยมในราชวงศ์ก่อนๆไม่นิยมประดิษฐ์ขึ้นค่ะซึ่งลวดลาย ในเครื่องลายครามนะคะก็จะมีการวาดลวดลายพวกต้นสนลูกเต๋าลูกท้อซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมต้องมีการวาดลวดลายนี้มันสะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องใดบ้างมันสะท้อนถึงความเชื่อเรื่องการมีอายุยืนยาวของชาวจีนค่ะและในศตวรรษที่ 17-18 เนี่ยชาวยุโรปเนี่ยนิยมเครื่องลายครามเป็นอย่างมากจึงต้องมีการสั่งซื้อมาจากจีนแต่พอมาปลายคริสตศตวรรษที่ 18 เนี่ยชาวยุโรปเนี่ยสามารถประดิษฐ์เครื่องลายครามได้เป็นอย่างดีจึงไม่ต้องมีการสั่งซื้อมาจากจีนค่ะอันนี้นะคะก็คือเครื่องลายครามที่เป็นชามลายคนลบและอันนี้นะคะเป็นลวดลายที่แบบเป็นพวกพฤกษาที่อยู่บริเวณเครื่องลายครามค่ะ ต่อมานะคะทางด้านศิลปกรรมทางด้านศิลปกรรมเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกเข้ามาในราชสำนักก็คือเช่นภาพนิกายอาร์โธดอกก็คือเป็นภาพที่มีลักษณะการวาดเหมือนจริงแล้วก็มีการแกะสลักการปักผ้าการทอผ้าไหมการถักลูกไหม และวอลเปเปอร์ที่เพื่อนๆรู้จักก็คือภาพที่ติดฝาผนังในปัจจุบันนะคะแล้วก็เครื่องเคลือบมุกแล้วก็การลงรักค่ะต่อมานะคะทางด้านสถาปัตยกรรมทางด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยได้รับมาจากราชวงศ์หมิงซึ่งสถาปัตยกรรมนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ยังหลงเหลือในปัจจุบันที่ยังให้เราได้เห็นกันอยู่นะคะก็คือพระราชวังฤดูร้อนของพระนางชูศรีไทเฮาซึ่งสถาปัตยกรรมนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอิตาลีส่วนบริเวณทางเดินหรือสวนน้ำพุเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสค่ะอันนี้นะคะก็คือภาพโดยรวมของพระราชวังฤดูร้อนของพระนางชูศรีไทเฮาค่ะ อัน นี่นะคะก็คือภาพรวมของความเจริญด้านต่างๆในจักรวรรดิ manju ค่ะ
ค่ะและเรื่องสุดท้ายนี้นะคะคือเรื่องความเสื่อมและการสิ้นสุดของราชวงศ์ manju ค่ะตลอดคริสตศตวรรษที่ 19 ค่ะความเสื่อมอำนาจของจีนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับจักรวรรดิ manju สาเหตุนั้นนะคะเกิดจากจักรพรรดิอ่อนแอเพราะว่ามีการใช้จ่ายเงินเนี่ยอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะคะนอกจากนี้เพื่อนๆก็ยังคงเพื่อนๆเนี่ยได้เห็นถึง แผนที่ของราชวงศ์ manju กันไปแล้วนะคะว่ามีความกว้างขวางมากเพียงใดค่ะ จึงส่งผลให้กษัตริย์เนี่ยไม่สามารถปกครองได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้นะคะข้าราชการเนี่ยมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงค่ะกองทัพอ่อนแอ ไม่สามัคคีขาดเงินสนับสนุนกองทัพเมื่อไม่มีเงินมาสนับสนุนกองทัพนะคะจึงส่งผลให้ พวกอายุธยุทโธปกรณ์เนี่ยค่ะไม่ได้มีความล้าสมัยไม่มีการพัฒนาค่ะ นอกจากนี้นะคะ ราษฎรก่อความไม่สงบตามหัวเมืองนะคะซึ่ง ก่อให้เกิดจาก การฉ้อราษฎร์บังหลวงและก็การใช้เงินอย่างโอ่อ่าของจักรพรรดิค่ะ จึงส่งผลให้พวกราษฎรเนี่ย เกิดความเดือดร้อน จนเกิดการก่อกบฏ ขึ้นบ่อยครั้งค่ะ ต่อมานะคะ ทหารขาดความสามารถก็คือเกิดจากกองทัพเนี่ย มีความอ่อนแอ และส่วนในด้านของเศรษฐกิจนะคะเริ่มมีการปั่นป่วนก็เพราะว่าเกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะซึ่งในคริสตศตวรรษที่ 19 นี้นะคะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมากขึ้น นอกจากนี้นะคะ เกิดการจลาจลต่อต้านรัฐบาล ซึ่งทำให้พวกทหารทำให้สูญเสียทหารและ การเงินในการปราบพวกก่อกบฏค่ะ นอกจากนี้นะคะจีนยังเผชิญกับการรุกรานแผ่ขยายอำนาจอิทธิพลทาง ด้านการเมืองการทหารปรัชญาวัฒนธรรมเศรษฐกิจการค้าจากชาติตะวันตกตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 16 ค่ะนอกจากนี้นะคะจีนเนี่ยยังมีระบบบรรณาการ ที่เราเรียกว่าจิ้นก้องค่ะซึ่งระบบบรรณาการจิ้นก้องนี้นะคะ เกิดจากที่จีนเนี่ยคิดว่าตนเนี่ยมีความเป็นใหญ่ จึงส่งผลให้พวกชาวตะวันตกเนี่ยเกิดความไม่พอใจ จึงทำให้เกิดปัญหาการค้าค่ะ จึงทำให้เกิดปัญหาการค้าจากทำให้เกิดปัญหาการค้า อย่างเช่นสงครามฝิ่นค่ะ ที่จีนเนี่ยได้พ่ายแพ้กับอังกฤษ จึงต้องทำสนธิสัญญานานกิงค่ะ ส่วนในเรื่องของสงครามฝิ่นนี้นะคะ ต้องรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมา present ค่ะ นอกจากที่จีนเนี่ยทำสงครามกับอังกฤษแล้วนะคะ ยังมีการทำสงครามกับญี่ปุ่นด้วยค่ะ แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เช่นเดียวกัน ทางนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าจากคริสตศตวรรษที่ 19 มานี้นะคะ จะเห็นได้เกิดจาก ค่ะทางนี้นะคะ เกิด ทางนี้นะคะที่เราเนี่ย ทางนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า จากการที่เกิดพวกจักรพรรดิอ่อนแอ การฉ้อราษฎร์บังหลวง เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มมีการปั่นป่วน แล้วก็เกิดการรุกรานจากชาติตะวันตกเนี่ย ส่งผลให้ราชวงศ์ manju เนี่ยสิ้นสุดลง จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติซุนยัตเซนค่ะ หรือที่เราเรียกการปฏิวัตินั้นว่าการปฏิวัติ10-10ค่ะ เพราะที่เราเรียกการปฏิวัติ10-10เนี่ยก็เพราะว่า ปฏิวัติในวันที่ 10 เดือน 10 ตุลาคมในคริสต์ศักราช 1911 ค่ะ จึงส่งผลให้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยสิ้นสุดลง กลายมาเป็นระบบสาธารณรัฐค่ะ ค่ะ และนี่นะคะคือพระนาง นี่นะคะคือรูปพระนางซูสีไทเฮาค่ะ ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของกษัตริย์หลายๆพระองค์ค่ะ และหนึ่งในกษัตริย์นั้นนะคะก็คือจักรพรรดิปู้ยี่ค่ะ ซึ่ง จักรพรรดิปู้ยี่เนี่ยเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายที่ได้ปกครองราชวงศ์ชิงค่ะ และรูปถัดมานะคะคือ รูปจำลองของพระนางซูสีไทเฮาค่ะ ที่ว่าราชการหลังม่านไม้ไผ่ค่ะ และนี่นะคะคือ รูปสุดท้ายนี้นะคะก็คือรูปดร.ซุนยัตเซนค่ะ ที่เป็นผู้นำการปฏิวัติ10-10ค่ะ หรือการปฏิวัติซุนยัตเซนนั่นเองค่ะ
ครับจากภาพรวมทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะมองภาพสรุปนะครับ เราจะพบเลยว่า นะครับจังหวัด manju นะครับสำเร็จได้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ที่เรามองเห็นคือ พวก manju ไม่พอใจนะครับ ที่หมิงปกครองแบบไม่ยุติธรรม แล้วก็ อ้างใช่ไหมครับ พวก manju อ้างถึงอานัตสวรรค์นะครับเขาไม่สนใจที่บอกไปไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนแต่ถ้าสามารถปกครองจีนได้ พวกชนพื้นเมืองก็ต้องยอมรับนะครับในฐานะโอรสจากสวรรค์นะครับ และเราจะเห็นได้เลยว่าความสำเร็จของพวก manju ที่สามารถปกครองจีนได้นั่นคือเกิดจากที่จักรพรรดิองค์แรกๆเนี่ยมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรง แต่ หลังๆแล้วเป็นไงครับจักรพรรดิอ่อนแอใช่ไหมครับก็เริ่มเสื่อมและเมื่อพวก manju เข้ามาปกครองอย่างที่เราทราบกันเมื่อสักครู่นี้คือมีการหยิบยืมอารยธรรมที่สูงส่งกว่าตนนั่นคืออารยธรรมจีนมาปรับใช้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองอารยธรรมภาษาเห็นไหมครับที่เพื่อนได้บอกไป ตอนระยะแรกมีใช้ภาษา manju ใช่ไหมครับแต่ก็ขาดการนิยมนะครับก็ต้องมากลับมาใช้ภาษาจีนมีวรรณกรรมเอ่ยมีเครื่องรายทางเอ่ยซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่สำคัญสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมนะครับและต่อมานะครับเมื่อจักรพรรดิอ่อนแอก็เกิดความเสื่อมและในที่สุดนะครับเมื่อจักรพรรดิอ่อนแอนะครับใช้ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชประชาชนผู้มีการศึกษาก็ไม่พอใจจึงจบด้วยการปฏิวัติซุนยัตเซนหรือปฏิวัติ10-10ที่เกิดในวันที่10เดือน10นั่นคือเดือนตุลาคมปีคศ1911ใช่ไหมครับ นับได้เลยว่าจักรวรรดิ manju สามารถปกครองดินแดนนะครับที่ดินแดนจีนที่มีความกว้างใหญ่ไพศาลมาเป็นระยะเวลา267 ปีนี่ก็คือภาพรวมนะครับตั้งแต่ความเป็นมาจนถึงการสิ้นสุดของจักรวรรดิ manju สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ